จะพาไปดูการค้นพบอักษรขอมโบราณเขาบอกว่าเป็นรุ่นแรกของโลกเลย
ครับ
และที่สำคัญก่อนหน้านั้นเนี่ยเคยมีชาวบ้านเนี่ยเอากลับมาที่บ้าน
โอ้ย
แต่มันเกิดเหตุบางอย่าง
ตายแล้ว
จนสุดท้ายเนี่ยต้องนำไปคืนค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเลยนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์ปราสาทภูมิโปน อยู่ที่บ้านภูมิโปนอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
รูป นมาดที่มนุษย์
มีหลักศิลาจารึกอักษรโบราณแกะสลักไว้บนหินทราย
ทำตัวหนังสือขึ้นมาเป็นภาษาภาษาของอาณาจักร
สภาพไม่สมบูรณ์นะคะมีร่องรอยแตกหักเสียหาย
ของอาณาจักรเจนละที่กลึง
เหลือตัวอักษรความสูงประมาณ
คือกลึงเป็นเสา
หนึ่งจุดห้าถึงสองเซนติเมตร
นะครับหรือ ทำระเนทำไม่
ครับ
จำนวน สิบสี่
ได้คมเพราะฉะนั้นหินแบบนี้นะครับจะหายหมด
ตัวอักษร แล้วก็ได้รับการยืนยันจากกรมศิลปากรแล้วว่าตัวอักษรอารยธรรมขอมโบราณค่ะ
นะครับจะหายเหลือส่วนน้อยมากนะครับ ที่ที่เห็นนี่ก็คือชาวบ้านเขาเอามาคืนคืนนะครับมาคืนให้ปูนหลังจากนั้นเขาก็อาการเจ็บป่วยก็
ในอาณาจักรเจละถูกประดิษฐ์ขึ้นเป็นรุ่นแรกๆของโลกนะ
ดีขึ้นถึงทุกวันนี้ครับ
ซึ่งวัตถุโบราณชิ้นนี้ก็ไม่มีใครทราบค่ะว่ามันคือชิ้นส่วนอะไรแต่ว่าก่อนหน้านี้เคยมีชาวบ้านเนี่ยนำกลับเอาไปบ้าน
ข้าง ข้างคเนิด ข้างคเนิดแปลเป็นไทยว่าข้างขึ้น เสรตำไร เสรก็คือนา
คือเห็นเป็นหินไงก็ขอเอาไปลับมีด
ตำไรคือชายกลึงเสร็จก็จะสกัด
อ้าว
ปรากฏว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะ
เป็นปูน
อ๋อ
มีรอยลับมีดอยู่เลยคุณผู้ชมก็สามารถมองเห็นได้
ครับ
เขาเอาไปลับมีดแล้วมันเกิ